ตอนนี้เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟยังอยู่ฝั่งแดงนะครับ เอ้า มีแรงดีดขึ้นมาแล้วนะครับ มีแรงดีดขึ้นมาแล้ว 3 2 1 สวัสดีทุกคนนะครับ คนไหนที่สนใจในการเทรดนะครับ และต้องการมีรายได้เสริมจากการเทรดนะ ผมมีกลุ่มสอนเทรดนะครับ คนที่เป็นมือใหม่ก็สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้นะครับ โดยโค้ชนะครับมีการสอนพื้นฐานให้กับทุกคนฟรีเลย และมีไลฟ์พาเทรดสดทำกำไร 9 รอบต่อสัปดาห์เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย และโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ โอเค มาวันนี้นะครับ ผมก็จะสอนเทคนิคในการเทรดนะ วันนี้ผมจะมาใช้ 3 indicator ที่ใช้ทำกำไรแบบเรียบง่ายมากนะครับ ดูง่ายๆ แต่ทำกำไรได้ ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะมาตั้งค่ากราฟกันจากประเภทกราฟตรงนี้นะ เราจะเลือกเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับ แล้วต่อมานะครับ เราก็จะใช้เวลาในการเทรดเนี่ยก็คือจะเป็น 1 นาที เราก็จะเลือกกราฟ 1 นาที การปรับขนาดอัตโนมัตินะครับ ให้ติ๊กออกนะ ต่อมานะครับ มาที่ตัวชี้วัด กดขึ้นมาได้เลย มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้ มาที่ยอดนิยมนะครับ เลื่อนมาด้านล่างสุดเลย จะเห็นว่ามีเส้นค่าเฉลี่ยนะ ก็กดขึ้นมาได้เลย เส้นแรกที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือเส้น 26 เป็น SMA แล้วผมใช้สีเหลือง เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานสำหรับการเพิ่มเส้นที่ 2 นะจ๊ะ ก็กดที่ตัวชี้วัดได้เลย มาที่ยอดนิยม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านสุด เส้นค่าเฉลี่ย กดขึ้นมาเลยครับ ก็จะเจอกับหน้านี้เนาะ เราจะใช้เส้น 34 นะครับเป็น SMA เหมือนเดิม ผมจะใช้เป็นสีฟ้านะ เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะมี 2 เส้น indicator เข้ามาในกราฟของเราแล้วนะ 2 เส้นนี้นะครับ เราจะเอาไว้ดูเทรนในการเทรดนะ เพราะว่าเราจะเน้นเทรดไปตามเทรนสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ มากดที่ตัวชี้วัดตรงนี้ แล้วก็มาที่ยอดนิยม มาที่ตรงนี้นะจ๊ะ Factor กดขึ้นมาได้เลย จะมีเลข 5 นะครับ เราจะเปลี่ยนจากเลข 5 เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นเลข 7 นะครับแล้วกดสมัครใช้งาน มันก็จะมีลูกศรสีแดงกับลูกศรสีเขียวนะครับ เราก็จะเน้นเทรดตามตัวลูกศรกันนะ สรุปเงื่อนไขในการกดลงนะครับ อันดับแรกเลยให้ดูที่เส้น SMA สีเหลืองตรงนี้นะครับ จะเป็น SMA 26 กับ SMA 34 อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูที่เส้น SMA สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นเส้น SMA 26 ส่วนเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้น SMA 34 จะอยู่โซนด้านบนแบบนี้นะครับ เมื่อมันเรียงกันแบบนี้นะครับ เราก็จะมองว่าทิศทางตอนนั้นนะครับ เป็นขาลงนะครับ เป็นขาลงแบบนี้ เราก็จะเน้นเข้าออเดอร์ในการกดลง โดยการเกิด factor ที่ตรงนี้ เราก็จะทำการตีเส้นจากตัว low ของแท่งเทียนนี้ไปยังด้านขวาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็รอแค่ตัวแท่งเทียนเนี่ยมีการปิดข้ามลงมาจากตัวของเส้นที่เราตีไว้ เมื่อมันปิดข้ามแบบนี้นะครับ ด้วยเนื้อเทียนเนี่ยที่มันปิดค้างอยู่แบบนี้นะครับ แล้วแท่งต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ลงในแท่งถัดไปเลยที่ราคาเปิดนะครับ อันนี้ก็วิ่งไปปิดจบสวยๆนะครับ เป็นกราฟแท่งแดง เราก็ทำการชนะออเดอร์นี้ ต่อไปไปดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับ ตัวฝั่ง buy นะครับ เงื่อนไขในการ buy เส้น SMA 26 เนี่ยต้องอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เส้น SMA 34 เนี่ยต้องอยู่ด้านล่างของเส้น 26 นะครับ เมื่อมันเรียงกันสวยแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวบอกเนาะว่าเทรนเนี่ยกำลังจะวิ่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมองเป็นเทรนขาขึ้น และเราก็จะมาดูลูกศรของตัว Factor ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวลูกศรเนี่ยเป็นสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตีเส้นนะครับจากตรงปลายไส้นะครับ ปลายไส้ของแท่งที่เกิด Factor ตรงนี้ ตีไปยันด้านขวานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เราก็รอแค่ตัวแท่งเทียนที่มีการวิ่งขึ้นนะครับ ปิดข้ามโดยที่เนื้อเทียนนะ ถ้าไส้เทียนแบบนี้ไม่นับนะครับผมต้องเป็นแบบเนื้อเทียนสีเขียวแบบนี้นะครับ และเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ขึ้นในราคาเปิดของแท่งถัดไปนะครับ ออเดอร์นี้ก็ปิดชนะสวยๆนะครับสำหรับการซื้อขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงกันเลย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเส้น SMA 26 ของเรานะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เส้น SMA 34 อยู่ด้านล่าง เรียงกันสวยแบบนี้ แล้วก็มองทิศทางว่ากราฟเนี่ยจะมีแนวโน้มนะครับที่จะวิ่งขึ้นไปนะ เราก็มองว่าทิศทางกราฟเนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการวิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว Factor นะครับ ตัว Factor ตรงนี้นะครับมีอยู่ 2 ตัวนะ แล้วเราจะดูตัวไหนล่ะ เมื่อมันเกิด 2 ตัวแบบนี้นะครับ ผมนะครับจะให้ดูนะว่าอันไหนนะครับมันเกิดล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้นะครับ เราจะเน้นใช้ตัวนี้นะครับ ที่มันอยู่ใกล้แท่งเทียนมากที่สุดตรงนี้นะครับ อันนี้อันเก่าเราจะไม่ได้ใช้แล้ว เนื่องจากเป็นแนวเก่านะ เราจะใช้ตัวล่าสุดนะครับ ก็คือจะเป็นแนวที่แท่งเทียนเนี่ยจะต้องมีการวิ่งข้ามนะ เราก็เหมือนเดิมเราก็มาตีที่ปลายไส้นะครับ ปลายไส้แล้วก็ลากไปนะครับ เป็นแนวนอนแบบนี้ พอลากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แท่งเทียนเนี่ยวิ่งข้ามมาแบบนี้แล้วนะครับ เราจะทำการเปิดออเดอร์นะครับ โดยที่จะกดกันที่วิที่ 30 นะครับ ตอนนี้มันเหลือประมาณ 9 วิสุดท้ายที่เราจะกดออเดอร์นะครับ โอเค เราก็เซตเวลาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะกดขึ้นนี่นะครับ 30 ปั๊บ เราก็กดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ราคาเปิดพอดีนะครับสำหรับแท่งใหม่ ด้านบนตรงนี้นะครับ GBP USD นะครับ ก็จะเป็นเวลานะที่กราฟเนี่ยวิ่งไปถึงเส้นชัยนะครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนเท่านี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะ TP หรือ SL ตอนนี้เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟยังอยู่ฝั่งแดงนะครับ เอ้า มีแรงดีดขึ้นมาแล้วนะครับ มีแรงดีดขึ้นมาแล้ว 3 2 1 นะครับผม ปิงก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิค Factor เรียบง่ายนะครับ แล้วก็เทรดทำกำไรง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ sell กันบ้างนะครับ ว่าเงื่อนไขการ sell เนี่ยเมื่อมาเทรดจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เห็นไหมครับว่าเส้นสีเหลืองนะครับ คือเส้น SMA 26 นะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็ SMA 34 อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัว confirm นะครับ แนวโน้มที่จะวิ่งลงนะครับ เป็นขาลงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเกิดเงื่อนไข Factor นะครับ สีแดงแบบนี้เหมือนเดิมเลยครับ เราก็ตีเส้นนะ จากตัว low ของแท่งนี้นะครับ ลากไปด้านขวาได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าแท่งเทียนณตอนนี้นะครับ มีการวิ่งข้ามเส้นตัวของ Factor มาแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ลงในแท่งถัดไป โดยการเนี่ยกดที่วิ 00.30 เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ไปลุยกันเลย เซตเวลาให้พร้อมนะครับ ใส่จำนวนเงินให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมกดลง เห็นไหมครับ กดที่วิ 30 พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็กดลงมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็รอลุ้นระยะเวลา 1 นาทีเหมือนเดิม โอเคครับ 10 วิสุดท้ายนะ ตอนนี้นะครับ กราฟก็ยังอยู่ฝั่งเขียวอยู่นะครับ เรายังกำไรอยู่นะครับ 3 2 1 นะครับ ปิ้ง โอเค เราก็ชนะนะครับ เห็นไหมครับว่าเทคนิคเราทำตามเงื่อนไขนะ เราก็เข้าออเดอร์ปิดชนะสวยๆแบบนี้นะครับผม เทคนิคนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ที่จะชนะทุกคู่นะครับ มันก็จะมีคู่ที่แพ้บ้างนะครับผม วิธีการนะ เราเนี่ยจะเลือกเทรดหลายๆคู่นะครับ เพื่อจะเลือกกราฟ pattern ที่เราจะเข้านะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมากดที่บวกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดคู่เงินหลายๆคู่เลยได้นะครับ แล้วก็เปิดดูกราฟที่มันเหมาะกับเทคนิคเราที่เราจะเข้าเทรดนะครับ ก็อย่าลืมตั้งเวลาเนาะเป็น 1 นาทีนะครับ แล้วก็ดู pattern ในการที่เราจะเข้าออเดอร์ตามตัวเทคนิคนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ค่อยๆฝึกฝนที่บัญชีทดลองนะครับ ก็มีลิงก์ให้สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะมาฝึกเทรดให้ชำนาญก่อนที่จะเติมเงินจริงเข้ามาเทรดเนาะโอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน ก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมก็กดเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ